ก็กราบสวัสดีทุกท่านมากๆครับวันนี้ ผมกินครับในเกมมือครับนะ แล้วก็จะเข้าเรื่องไตเซมเบ้ครับ
ราณีของอินทรชิต
ไอ้ไตเซมเบ้มันถ้าผมให้ไปขโมย
สุโลจนา
เอาของครับ
พลัง
แต่ตอนนี้
ข้าปรารถนาจะพูดบางอย่าง ที่ไม่เกี่ยวกับกฎสงคราม
ผม ขอ
สงครามเป็นสาเหตุ
แปลงร่างก่อนนะครับ
ของความพินาศเสมอ ด้วยการฆ่าสวามีของข้า
ผมจะขอแปลงร่างก่อนนะครับ
ท่านก็แค่ทำตามหน้าที่ของท่าน
งั้น ก็
แต่ว่า
ไปดูกันเลย
ในฐานะราณีของอินทรชิตผู้กล้าหาญ การทำศีรษะสวามีคืนให้ข้าเถอะนะ
ฟลิงแปลงร่างกันแล้วครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ
ข้าเข้าใจความเจ็บปวดของท่านดี
ไปขโมยครับ
แต่ข้าไม่สามารถมอบศีรษะ
โอ้โหไปกันแล้ว
อินทรชิตให้กับท่าน
แต่ต้องมันท้าเราไปขโมยครับ
อินทรชิตแอบซุ่มเล่นงานเสด็จพี่ของข้า
กล้า
ก็เหมือนกับทศกัณฐ์เขาเป็นคนบาปและคนชั่วไร้คุณธรรม
ขอพูดผมนะ
และคนบาปไร้ศีลธรรมไม่สมควรได้รับการทำพิธีศพ
ยังไม่ใช่ อย่าไอ้เจ้านี้ครับ
ข้ารู้ดีว่า
จากใต้เซมเบ้ใช่ไหมงั้นโดนวิญญาณนี่ไป
ถ้าไม่ได้ทำพิธีศพสุดท้ายให้เขา วิญญาณของเขาจะไม่ได้รับการช่วยเหลือ แต่ความจริงก็คือ
ครับ
ข้าเองก็ปรารถนาเช่นนั้น เขาดูถูกสีดาพิชไทยผู้ที่เปรียบเสมือนมารดาของข้า
ฮ่าฮ่าฮ่า ตัวเซมเบ้แกคิดลอง
และเขาจะต้องถูกลงโทษเพราะการกระทำนั้น
ไอ้ขโมยกล่องใช่ไหม
ทำตามธรรมธรรม บอกเลย
จิบจิบปูกับน้องมนุษย์อ๋อจับ
บุคคนและบุคคล ข้ารู้ดีทุกอย่าง
ไปกันแล้ว ตัวเซมเบ้แกอยู่ไหนโอ้โหนี่ครับโอ้โหตัวเซมเบ้ นี่ผมสร้างไว้ครับ
อะไรที่อินทรชิตทำกับท่าน
ไอ้มาผม
มันไม่ถูกต้องเลยแม้แต่นิดเดียว
คือเจ้ามวยครับ
แต่ว่าไม่มีเขาอีกต่อไปแล้ว
ตัวเซมเบ้อยู่ไหนเขาจะ
ตามคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์และพระเวท
รอไปครับ เฮ้ย
การเป็นคนดีและการทำชั่ว ยุติลงเมื่อผู้นั้นตาย จิตวิญญาณไร้กาลเวลาและเป็นอมตะ
คิดแล้วว่าแก อย่าไปอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยทีเดียวเลยนะ
จิตวิญญาณก็จะถือว่าไร้บาป ไม่มีที่ติและบริสุทธิ์
เข้าตรงนี้ก็ได
เพราะฉะนั้น
้
หลังจากอินทรชิตตายแล้ว
ว้ามียามเฝ้าด้วย
มันจำเป็นที่จะต้องทำพิธีศพให้เขาเพื่อความสงบสุขของวิญญาณเขา
คิดแล้วคิดแล้วไอ้ตัวเซมเบ
จริงอยู่อินทรชิตอาจจะตายไปแล้ว
้
แต่ทศกัณฐ์บิดาของข้ายังมีชีวิตอยู่ และเขาก็จะถูกลงโทษด้วยเช่นกัน และเขาก็ควรจะรู้ว่า
ได้เวลาไปขโมยของแบบเป็นที่แล้ว
ไม่มีการลง
มาลอง <laughs> ทำของเยอะมากมาย ต้อยเซมเบ้เอ้ย อันนี้เจ้าก็สู้กับเราแล้ว คุณต้อยเซมเบ้ก็ได้ไป ครับ คุณต้อยเซมเบ้ครับ อ๋อ ไม่ได้อยู่บ้านนี้ใช่ไหม คุณต้อยเซมเบ้ไม่ได้อยู่บ้านนี้ครับ
เคยคิดว่าท่ามกลางลูกๆของข้า เจ้าเป็นนักรบ
เดี๋ยวผมจะต้องเอาไปเลยครับ ไปเลย เฮ้ย นี่ไง ต้อยเซมเบ้ แต่เลือกสินะ ต้อยเซมเบ้
ท่านมาได้ยังไง
คือว่า เทวีสีดาให้ข้านำสิ่งนี้มาให้ท่าน
ต้อยเซมเบ้
พลังน้องข้า
เจ้าอย่าหลบเลย ต้อยเซมเบ้
สภาพจิตใจของเจ้า และความรู้สึกของเจ้าในเวลานี้ดี
ต้อยเซมเบ้
ผู้นั้นก็ไม่ได้เป็นทั้ง และไม่เป็นทั้งศัตรู แล้วจากคน
ข้ารู้แล้วเจ้าอยู่ไหน
การกระทำความดีหรือกระทำชั่ว ตายไปพร้อมกับผู้นั้น
มันบนไปกลุ่มเนี้ยนั่ง
จะไม่ต้องเก็บความโกรธ
ปิ๊กปิ๊กปุ๊บนะ โดยเราจ้า
ต่ออินทรชิตอีก
สู้กันเนี่ย
เพราะเขาถูกลงโทษจากการกระทำของตัวเอง
มันแค่พวกพวก
ไอ้ต้อยเซมเบ้ แกออกไปแล้วเหรอ แกขี้กาก
หมายถึงโลกทั้งโลกของนาง
เอาใส่รองเท้าใหม่ด้วยทีนี้
ครับ
ใส่แต่รองเท้า
ต้อยเซมเบ้ ข้าขอดูของของเจ้านะครับ
การลงโทษเขานั้นเป็นหน้าที่ของ
จ้า
แต่การที่เจ้าลงโทษ
ของต้อยเซมเบ้มันเยอะมาก
มันมีแต่ความไม่ชอบธรรม นางไม่ได้ทำอะไร
เราก็ต้องขอไปเอาจากของนั้นครับ
นางมักจะคอยช่วยเหลือข้า
ของที่ไม่จำเป็น
เพื่อปล่อยข้า
ใส่ลงไป
ให้เป็นอิสระจากกรุงลงกา นางยอมเสี่ยงชีวิตของตนเอง นางไร้ที่ติ บริสุทธิ์ การทำพิธีศพของสวามีนาง เป็นหน้าที่และความรับผิดชอบของภรรยาที่จะมีต่อสามี เจ้าเดินตามรอยเสด็จพี่ของเจ้า เจ้าลืมได้ยังไง ว่าเสด็จพี่ของเจ้าเคยทำพิธีสุดท้ายให้กับ
ต้อยเซมเบ้
ด้วยมือของลูกชายนางเอง วันนี้ข้าขอร้องเจ้า
เย้
ขอให้เจ้ามีความ
เจ้าต้อยเชมเบ่เอ้ย
คืนศีรษะ
ไม่พลาด
ชิส
ขอลาไปก่อนนะครับ
ให้กับนางเถอะนะ
จากต้อยเชมเบ่ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ขอบคุณครับ